เคยสงสัยกันไหม ทำไมเกมนี้ถึงชื่อ The Legend of Zelda ทั้งที่ตัวเอกของเราชื่อลิง หลายคนคิดว่าลิงคือเซลดา แต่จริงๆแล้วเซลดาคือตัวละครอีกตัวต่างหาก ชื่อของเกมนี้มาจากตำนานของเซลดา ไม่ใช่เรื่องราวของลิงโดยตรง เพราะทุกภาคมีเซลดา เป็นศูนย์กลางของเนื้อเรื่อง
Can actually control them at the command.
ไม่ว่าจะถูกลักพาตัวหรือว่าเป็นนักรบ เซลดาไม่ใช่แค่เจ้าหญิงที่รอให้ถูกช่วย แต่เธอยังเป็นกุญแจสำคัญของไตรฟอร์สและเรื่องราวทั้งหมดของไฮรูล ดังนั้นมันคือตำนานของเซลดาไม่ใช่ตำนานของลิง และนี่คือเหตุผลที่ชื่อเกมเป็นแบบนี้ แล้วคุณล่ะ ใครเข้าใจผิดกันไหม คอม เมนต์บอกเราหน่อย
It's the only way you can know how you. You're.